สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้ครับอ่ามื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับมื้อนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือหมูหันหรือว่าอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลนาโพอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันสองมื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ของสัปดาห์นะครับเนาะนัดนี้ก็ถือว่าเป็นนัดแรกครับมามามาเมืองนะครับเนาะบ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคาฟังดีนี่แหละครับถือว่าเป็นนัดแรกเนาะนัดแรกก็ค่อนข้างจะคึกคักครับคึกคักหนาแน่นเลยล่ะนัดนี้มามึงอันแม่นี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ยอ่าแม่นี่ราคาหลายปานใดเนาะพ่อเนี่ย
เอาไว้สิบหนึ่งครับ
สิบหนึ่งอ่าคือแสนถ้วนนี่เนาะ
ครับผม
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทสามารถต่อรองได้
ต่อรองเลยครับต่อรองเลย
อันนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วพ่อเนี่ย
อันลูกสองครับลูกสอง
ลูกสองเนาะลูกพ่อใดเนาะพ่อรู้จักบ่เนี่ย
อันลูกบักกันที่ไว้ครับอัน
ลูกบักซีไว้
มดเด็กว่าท่านผู้เฒ่าว่ามดเด็กผู้เฒ่าเลี้ยง
อ๋อเพิ่นว่าอ่านี่ครับเพิ่นว่าลูกของซีไว้เนาะได้จักเดือนแล้วพ่อ
ว่าดีอยู่ประมาณสามถึงสี่เดือนครับ
ประมาณสี่เดือนเนาะนี่ครับลูกตัวที่สองเนาะกินนมอยู่เนี่ยนี่ครับเพิ่นว่าลูกตัวที่สองเพิ่นว่าเอามามึงได้ลูกตัวแม่ปะเนี่ยอ่านี่ครับเพิ่นว่าได้ลูกได้ลูกตัวแม่นำนี่ครับเอามึงลูกกันนี่ลีนี่แหละกินนมดูดนมกันจุบๆอยู่นี่ครับเอาดูดนมกันอยู่เนาะเปิดไว้ในราคาอยู่ที่หนึ่งแสนบาทครับอ่าหนึ่งแสนบาทเนาะตัวนี้ก็งัวเพิ่นนี่เป็นงัวทรงหูกระทบแหน่จักหน่อยนี่ครับเพราะว่าเพิ่นก็มีหูเนาะมีหูยาวนิดนึงครับตัวนี้อายุก็ประมาณสี่เดือนอ่าประมาณสี่เดือนกว่าเนาะสี่เดือนกว่าๆเนี่ยจักหน่อยนี่ล่ะเพิ่นเปิดไว้อยู่ที่หนึ่งแสนบาทงัวลูกตัวที่สองมันนะว่า
ของปีไว้เขาเดียวเลย
<laughs>
ไปน้อยเบิดเรารถ
เอาเอาพ่ออันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่นี่ตัวนี้
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดแน่พ่อ
เบอร์เจ้าไหนร้านบอกกันน่ะ
<laughs>
เกิดมาแม่บอกกันไปเถอะ
เอาสิ เอาครับเอาหยังกันนะเอานี่งัวอยู่บ้านใดเนี่ย
อยู่บ้านโพท้องกับบ้านโพท้อง
บ้านโพธิ์ทองเอาของ
จิกนี่ครับ
ของพ่ออีหยังครับเนี่ย
อันอบตพาไปบ้านโพท้อง
อ่าของอของอบตผ้าอยู่บ้านโพธิ์ทองตำบลหนองจิกเด้ออ่าตำบลหนองจิกเนาะ
อำเภอบอระบือ
อำเภอบอระบือนี่ครับจังหวัดมหาสารคามเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้เนาะครับเนาะก็ลองถามรายละเอียดอ่ามึงตามไปมึงตามรายละเอียดที่พ่อเพิ่นได้บอกไว้นะครับเนาะเพราะว่าเบอร์โทรผู้ที่เพิ่นถือไปเพิ่นเอาเบอร์โทรไปอีก <laughs> เพิ่นเลยบ่ได้มีเบอร์โทรให้เฮาเนาะแต่ว่าถ้ามักจะชอบก็ลองไปมึงอยู่บ้านเพิ่นได้นะครับเนาะก็ตามที่เพิ่นได้แจ้งเนาะครับอ่าเอามามึงนำแน่พี่บัดเนี่ยโอ้เอาลุกขึ้นมามึงแน่บัดเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เพิ่นลุกขึ้นมามึงนะครับเนาะโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆบัดเนี่ยอ่าโอ้อันนี้ลุกขึ้นมาแล้วป๊าด โอ้ กกหางมันคือใหญ่แต่ปะเนี่ย ปุ่นน่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับก็มือมันตัวเนี่ย <laughs> โอ้กกหางใหญ่แห้งครับตัวนี้ถือว่าโดดเด่นเรื่องเนื้อหนังเลยล่ะพุ่นล่ะหนังหนาๆนะครับเนาะบั้นท้ายก็ถือว่าถ่ายงามดีครับตัวนี้เนาะ
สาวเอเคสี่สามสาม
ถ่ายงาม อันนี้ราคาอยู่ดีเท่าไหร่ครับพี่
สิบสี่ครับ
อ่าสิบสี่เนาะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทคือราคาที่เปิดไว้เนาะอันนี้เพิ่นเป็นลูกของพ่อใด
เอเคสี่สามสามครับ
อันนี้เป็นลูกของ เอส เค สี่สามสาม อ่าลูกของ เอส เค สี่สามสามเนาะ
ตีทองของสติงเล่ครับ
ติดทองของสติงเล่อ่าใส่สติงเล่ไว้
ครับหกเดือนครับ หกเดือนแล้วครับ
หกเดือนแล้วอ่านี่ครับอันนี้แสดงว่าเป็นงัวสาวทองแรกบ่เนี่ย
แมนครับ
อ่างัวสาวทองแรกเนาะครับเนาะลูกของ เอส เค สี่สามสาม แต่ว่าทองนี่ทองสติงเล่
ครับ
โอ้ทองสติงเล่นะครับเนาะอันนี้เขารับประกันทองนำบ่พี่
แมนครับ
อ่ารับประกันทองเนาะตรวจมึงแล้วบ่
ครับกัน
อ่าตรวจมึงแล้วรับประกัน
บ่แน่ใจก็เศร้าเบิ่งอีกก็ได้ครับ
อ่านี่ครับเพิ่นว่าคันบ่แน่ใจให้เซามึงอีกได้เลยเนาะ
แมน
ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นเรื่องโครงสร้างครับแล้วก็เนื้อหนังเนาะโอ้เนื้อหนังคือว่ามาดีมาเต็มครับหนังหนาๆย่นๆเลยล่ะมึงอู้งามแฮงครับตัวนี้คุณน่ะหนังมาหนาครับแล้วก็ลำตัวเพิ่นถือว่ามาลำตัวยาวเนาะตัวนี้ลำตัวยาวแล้วก็แข้งขาเพิ่นถือว่ามาแข้งขาใหญ่ดีครับแข้งขาใหญ่พุ่นน่ะโอ้หนังดีสีแดงเข้มเนาะตัวนี้สีแดงเม็ดบักขามมึงครับอยู่ข้างหน้าตรงข้อเพิ่นนี่มาเป็นสั้นๆเลยถือว่ามาค่อนข้างจะดีครับแล้วก็ ตัวนี้ก็งามเนาะตัวนี้
ครับ
อันนี้หนึ่งแสนเท่าไหร่ครับพี่
สิบสี่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทอ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเนาะราคานี้คือราคาที่ห้องเนาะ
แมน
สามารถต่อรองได้
ครับ
อ่าสามารถต่อรองได้นะครับเอาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
นี่ครับ
อ่าเบอร์ว่าจังไหนเนี่ยครับพี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้า
สี่สี่สี่ห้าอ่างัวเขาอยู่ไสครับพี่
สารคามครับอำเภอกันทละ
งัวอยู่ อ๋องัวอยู่อำเภอกันทละอ่างัวอยู่อำเภอกันทละจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะนี่ครับตัวใหญ่ๆงามๆครับลูก เอส เค สี่สามสาม แล้วก็ทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะเพิ่นทับอ่าอันนี้คือรับประกันอะไรเลย
แมนครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง
อ่านี่ครับรับประกัน รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับเนาะอ่านี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่ที่ค่อนข้างจะตัวใหญ่ตัวงามครับมีใบมีหลอดอ่าให้นำแล้วก็รับประกันตำหนิเนาะอ่ะพี่ขอบคุณครับผมเอามาจากตัวครับพี่เนี่ย
ครับ ตัวเดียว
เอามาตัวนี้ตัวเดียวเนาะนี่ครับโอ้งามงามแห้งครับตัวนี้อ่าลองมามึงมือข้างหน้าเพิ่นก่อนว่าหันนี้ยังบ่ได้เมืองหน้าเพิ่นเลยอ่านี่ครับเอามาเมืองข้างหน้าเพิ่นนำ โอ้หุ่นนะครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้งัวเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเนาะเพิ่นทับให้แล้วเรียบร้อยครับทับให้แล้วผสมให้แล้วเนาะสติงเล่สองศูนย์หนึ่งโอ้ถือว่ามาดีมาเต็มครับแม่เนี่ย อ่าขอบคุณครับพี่
ครับ
เดี๋ยวเอามามึงฟังทางนี้น้ำเนี่ย อันมื้อนี้ของผู้ใดเนี่ยนะครับ อันมื้อจังไดเนี่ยพ่อ โอ้
เอออีม่วงงามๆโอ้ยแม่นี่หยังมาเนี่ย
มารถสิ่งตัวเนี่ย <laughs>
โอ้ยต้องหิ้งพระ ขนง่ายหิ้งพระวะเนี่ยโอ้ยผู้ใดรักษาอยู่เฮียนให้นี่ไหม
โอ้ <laughs> ขนมาและและคณะเลย
พระยังที่รักษาอยู่เฮียนผู้ใดอยู่เฮียนให้น้องบาดเนี่ย
เออสีสีมุมมุมหมุนนั่นว่า
ครับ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 แม่นั่งเนี่ยครับลูก
อ่ะ ใส่แม่นางได้เนี่ย
นี่นะยืนนี่นะหันดาบมาหาเฮานี่นะ
อ๋อผมนึกว่าสีมุมมุมพุ่น
บ้านนี่แม่ยืนหันดาบมาหาเฮานี่
อ๋อยืนนี่เนาะราคาหลายไปเลยว่ะ
สามสามครับเปิดไป
สามสิบสาม
ครับ
พ่อเอามาจากตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
เอามาตัวนี้ตัวเดียวเนาะอ่าเป็นแม่นางเนาะสามสิบสามเด้ออ่าเดี๋ยวยางมึง ครับผมอ่านี่เนาะเพิ่นว่าไว้สามหมื่นสามพันบาทครับนี่เนาะคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ครับสามหมื่นสามเพิ่นว่าสีมุมๆนี่ล่ะเพิ่นว่าเอ้ามามึง ตัวนี้ยังเป็นงัวสาวอยู่นะที่ประมาณ ปีกว่าๆนะครับเนาะนี่ครับก็ถือว่าเรื่องเนื้อหนังดีอยู่ครับเนื้อหนังหนาๆเนาะแบบนี้ นี่นะครับกกหางบันไทยก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่งบบ่หลายครับก็เอางัวสีจังซี่ล่ะไปเลี้ยงแล้วก็ไปทับเนาะครับเนาะอยากได้แดงก็ทับตัวสีแดงเดี๋ยวเพิ่นก็สิให้ลูกมาสีแดงเองครับถือว่างามดีครับนะสามหมื่นสามพันบาทเนาะคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เอาไปเนี่ย เอามาเมืองวันนี้เอาคุณพ่อเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนี่ยสามหมื่นสามเฮาเนี่ย
มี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 ครับมี ครับมี
อ่าเบอร์ว่าจังไหนแน่ครับพ่อเอาเอามึง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
แปดหกห้าหก
แปดหกห้าหก
ปอคำจันทร์
อ่าพ่อคำจันทร์เนาะพ่อเนาะ
ฟาร์มโก้โคกมหา
อ่าฟาร์มโกโคกมาหาห้องไว้คือสามหมื่นสามพันบาท
ครับผม
สามารถต่อรองได้
ต่อรองได้เหมือนมือ
อ่าสามารถต่อรองได้หมดมือ <laughs> อ่าคุณพ่อขอบคุณครับ
ครับผมขอบขอบใจหลายครับ
อ่า เอาวันนี้อันแม่นอนนี่ของผู้ใดเนี่ย
แม่นอนนี่ของเพิ่น
แม่นี่ละ
เอาแม่นี่ของเนี่ยของคุณแม่นี่เนาะ
ของแม่นี่ละ
เอาว่าจังไดครับวันนี้ราคาอยู่จังไหนเนาะนี่แม่นี่
อยากได้ห้าสิบห้า
อยากได้อยู่ที่ห้าสิบห้าคือ
จ้าลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียเนาะได้จักเดือนแล้ว
ลูกจะได้สองเดือนกว่า
ลูกได้สองเดือนกว่าลูกตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกแรก
ลูกตัวที่แรกเนาะอ่านี่ครับลูกตัวที่แรกก็นะโอ้แสดงว่าทับพอตัวสีแดงที่ไหน
โค้มโต
<laughs> อ๋อเอาโค้มตัวเนาะเอาโค้มตัวไว้เพิ่นก็เลยได้มานี่ครับโอ้ถือว่ามางามๆดีครับทับสีแดงได้สีแดงตัวเนี่ย เอาเอามาเมืองโอ้นี่ครับเอาหมูจังซี่ละไปเลี้ยงมันค่อยเลี้ยงง่ายเนาะ
โอ้แม่มันหู
แม่มันหูอยู่นะครับเนาะราคาห้าหมื่นห้าติ
แม่ห้าหมื่นห้า
อ่าห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะเอาใส่ขนาดนี้ล่ะไปเลี้ยงมันสิเลี้ยงง่ายกินง่ายดีแล้วก็เลี้ยงอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวลูกเพิ่นก็สิได้ผสมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นงัวแม่ขนาดกลางๆนะครับเนาะเป็นงัวไทยกลางเฮาเนาะห้าหมื่นห้าพันบาทเป็นงัวลูกตัวแรกเนาะอ่างัวลูกตัวแรกเอามาจากตัวจะโคมครับเนี่ย
คมเดียว
เอามาโคมนี่โคมเดียวเนาะอ่าเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับคุณแม่เนี่ย อ่าศูนย์หกหนึ่ง
สามแปดสอง
สามแปดสอง
สี่เจ็ดแปดหนึ่ง
สี่เจ็ดแปดหนึ่งอ่างัวงัวอยู่ไสเนาะครับ
ง้ออยู่บ่อระบือ
อ่างัวอยู่บอระบืออ่านี่ครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้เนาะครับเนาะลองโทรมาสอบถามได้ราคาต่อรองได้อยู่เนาะ
แม่นต่อรองได้
<laughs> อ่าราคาต่อรองได้ครับอันนี้เพิ่นห้องไว้ห้องไว้ก็ห้องไว้เพื่อต่อแล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าคันถ้าบ่ต่อก็สิดีฝครับสิส่งให้พร้อม
ราคานี่ส่งให้พร้อม
<laughs> อ่าเพิ่นว่าคันบ่ต่อนี่ได้ราคานี่ส่งให้ถึงที่เลยเพิ่นว่าอ่าคุณแม่ขอบคุณครับผมอ่าห้าหมื่นห้าพันบาทครับได้ลูกตัวแม่นำอีกหนึ่งตัวเนาะตัวนี้เอาลองมาเบิ่งได้ครับ
ลูกแรก
ห้าหมื่นห้างัวลูกแรกเพิ่นว่า เอาวันนี้ว่ามึงตัวพอพันน้ำเนี่ยสำหรับพี่น้องที่อยากได้เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกอันนี้ราคาหลายปานไหนครับพ่อเนี่ย สี่สิบเจ็ดอ่าอันนี้เพิ่นได้จักปีแล้วเนี่ย
เจ็ดเดือน
ประมาณสิบเจ็ดเดือนอ่า
หาหนึ่ง
อ่าลูก เค เอส นี่ครับ เอาหาหนึ่งเนาะนี่ครับผมว่าได้ประมาณสิบเจ็ดเดือนนี่ครับสำหรับพ่อพันธุ์ ที่อยากจะได้เนาะสำหรับอ่าพี่น้องที่อยากได้เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกหรือว่าเป็นงัวทับงัวเสื่องเนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพ่อสี่เท่าไหร่ก็ สี่สิบเจ็ดอ่าสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเนาะนี่ครับ อ่าสี่หมื่นเจ็ดพันบาทเอาเป็นงัวทับงัวเสื่องหรือว่าเป็นงัวคุ้นก็ได้นะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่ามาแข้งขามาดีครับแข้งขาดีแล้วก็เนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่าหนังหนาๆย่นๆเนาะตัวนี้นี่ครับหนังหนาย่นดีอยู่ตัวนี้เอาเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงคุ้มคอกก็ได้ อันนี้เขามาจากตัวครับพ่อเนี่ย
สาม
กับตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ่า อ๋ออยู่เทิงรถก็มีเนาะอ๋อตัวฝั่งนี้ราคาหลายปานใดบ่เนี่ย อ่าตัวนี้สามสิบสาม นี่ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทนะครับเอามึงสามหมื่นสามเนาะตัวนี้เอาเป็น เอาเป็นงัวขุนเนาะนี่ครับเอาเป็นงัวขุนงัวเนื้อครับตัวนี้สามหมื่นสามพันบาทเนาะคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้โอ้แต่ว่างามๆครับตัวนี้เอาวันนี้พ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่
แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสาม
ฮะ
สองสาม
สองสาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้าห้าอ่าพ่อนายเนาะพ่อเนาะราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะอ่าราคาสามารถต่อรองได้นะครับอ่างัวอยู่กับพ่อนายนะครับเนาะตอนนี้พี่น้องที่อยากจะได้เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะที่ว่าคอมเมนต์มาว่าอยากจะได้งัวพ่อพันธุ์นะว่าเอาไปเป็นงัวทับงัวเสื่องก็ลองมาเมืองได้นะครับเนาะตัวนี้ก็เป็นงัวหูกระทบมาอีกที่นึงแต่ว่าก็มีสายเลือดของบราห์มันนะครับเนาะ งามๆอยู่ครับตัวนี้นะพ่อขอบคุณครับ หมูนี่ใส่ กลางๆนี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย อันหมูนี่ของผู้ใดครับผม อันนี้ก็บ่บ่รู้เนาะอ่ะ เอาของฟังทางนี้บ่ เอามามึงว่านี่ฟังทางนี้ราคาจังไหนเนี่ยครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้าครับต่อรองได้
อ่าตัวแม่นี่เปิดไว้ห้าสิบห้าอันนี้ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ลูกแม่ ลูกแม่ลูกตัวแม่
ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ลูกตัวที่แหล่รถลูกแรก
อ่าตัวนี้ลูกตัวที่แรกอ่าเปิดไว้ในราคาที่ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะนี่ครับเป็นงัวไทยเฮาขนาดกลางๆเนาะสีเพิ่นนี่ออกเป็นทางสีเหลืองเนาะเหลืองแดงอ่าเหลืองแดงนะครับเนาะสีแดงอยู่แต่ว่ากับว่าเข้มปานใดมันก็เลยออกไปทางสีเหลืองๆอ่านี่ครับ เอาหมูนี่ละไปเลี้ยงไม่ค่อยเลี้ยงไงเอาลุกลุกขึ้นเหมือนกันนะ
ลูกกันนะได้ลูก
เอาลุกลุกลุกอ๋อนี่แม่เพิ่นโอ้ถือว่าใหญ่ลูกตัวใหญ่แล้วตัวนี้
ครับ
อ่าลูกตัวใหญ่แล้วเนาะได้ประมาณจักเดือนครับลูกเพิ่นเนี่ย
คือท่านพ่อปีเหรอครับ
อ่ายังบ่ได้พอปีเนาะ
ลูกเอิญแม่กับเซิงแล้วได้สามเดือน
อ่าแม่ก็เซิงแล้วอ่าแม่ทับพอจังไดไว้ครับเนี่ย
ทับไปพ่อบ้านพ่อบ้านบ้านเนาะนี่แหละ
อ๋อทับพอบ้านๆเนาะนี่ครับแม่เพิ่นทับพอบ้านๆไว้แสดงว่าซื้อสองแถมหนึ่งตัวเนี่ย
ครับ
อ่าซื้อสองแถมหนึ่งเนาะ อันเฮาเอามาจากตัวครับข้างๆกันนี่แม่นบ่
มีคู่นี่บ่ครับ
อ่ามีแต่คมนี่คมเดียวเนาะอ่าถ้ามีเบอร์โทรติดต่อบ่เบอร์ว่าจังไดนะศูนย์หกห้า
ครับ
สองสามหก เก้าเจ็ดเก้าสอง อ่าของพี่แพ้นะครับเนาะอยู่อยู่ไสครับผม อยู่บอระบือนี่ครับอ่ะราคาห้องไว้คือห้าหมื่นห้าพันบาทอ่าสามารถต่อรองได้เนาะอ่าครับผมมาขอบคุณครับนี่ครับห้าหมื่นห้าพันบาทครับสามารถต่อรองได้พะนะเอาสำหรับพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามได้นะซื้อสองแถมหนึ่งแถมอยู่ในท้องอีกหนึ่งตัวพะนะว่าเพิ่นว่าน่าจะท้องแล้วนะครับอ่าขอบคุณครับผม อ่ามื้อนี้ก็ชุดงัวผูก็มีนะครับเนาะพี่น้องที่อยากจะได้งัวเขาไปเลี้ยงเขาไปขุนกันยังมีอยู่ครับงัวผูงัวนุ่ม งัวนุ่มงัวผูเนาะ โอ้ ฟังนี่คือมาคือคักดีแต่ครับวันนี้หรือว่ามาจากไหน โอ้ <laughs> อ่าฟังนี่มาถือว่าว่าคือคักดีครับคือคักดีคือคักแห้งครับฟังเนี่ย อันตัวหูยาวนี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย
ของผู้ใดล่ะ เมืองข้างหลังกัน
อ๋อของข้างหลังบ่ อ่าดีครับอ๋อลองมามึงกันเดี๋ยวสอบถามกันครับยังบ่ได้เห็นเนาะอันตัวหูยาวนี่ของผู้ใดครับผม อ่าบ่ฮู้เนาะอ่าครับผมว่าเป็นหยังครับอ่าลองมามึงได้ปะเนี่ย อันมินินี่ของผู้ใดเนาะครับเนี่ยแม่
ของแม่จ้ะ
ของคุณแม่เนาะราคาจังไดครับคุณแม่เนี่ย
สี่สิบห้า
อ่าราคาที่สี่สิบห้าอันนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนาะจังซี่
ลูกแรกจ้ะ
อ่าลูกตัวที่แรกเนาะ
จ้ะ
อ่าราคาสี่หมื่นห้าพันบาทครับลูกตัวที่แรกลูกตัวแม่ตัวเนี่ย
จ้ะ
อ่าลูกตัวแม่พร้อมนี่ครับได้ลูกตัวแม่นำเนาะสี่หมื่นห้านี่ครับเอาหมูขนาดนี้ละไปเลี้ยงมันค่อยเลี้ยงง่ายกินง่ายเนาะเป็นว่าเป็นงัวไทยนี่ครับงัวไทยน้อยเฮานี่ล่ะเนาะ สี่หมื่นห้าพันบาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ
ต่อได้อยู่
ต่อได้อีกอ่าต่อรองได้อีกพุ่นนะเอามาจากตัวคุณแม่เนี่ย
จ้ะ จ้ะ มาสาม
เอามาสามเนาะกับแม่แม่สาวนี่บ่
จ้าแม่สาวก็สามสิบห้า
อ่าแม่สาวนี่สามสิบห้าอ่าอันนี้ประมาณจักปีแล้วเนี่ย
จ้า อันนี้พ่อแม่นเจ็ดแปดเดือนนี่จ้ะ
อ๋อประมาณนี้แหละเนาะประมาณเกือบเกือบเกือบขวบปีนี่แหละเนาะอ่านี่ครับเอาราคาสามหมื่นห้าพันบาทอ่าสามหมื่นห้าพันบาทสามารถต่อรองได้อีก
สามหมื่นห้าพันต่อได้คือกันค่ะ จ้า
อ่าสามารถต่อรองได้อีกเนาะวันนี้ตัวฟังทั้งได้อีกแม่หมดไป
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเนาะอ่านี่ครับเอาเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
มีค่ะ
อ่าเบอร์ว่าจังไหนเนี่ยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้าจ้า
แปดเก้าสามเก้าอ่าราคาต่อรองได้คือตัวเนาะ
จ้า
อ่าราคาสามารถต่อรองได้คือตัวนะครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึงตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่สิบห้าเด้
จ้า
อ่าสี่หมื่นห้าพันบาทตัวฟังอ่าแม่เดียว
สามสิบห้า
อ่าสามหมื่นห้าพันบาทเนาะ
จ้า
อ่าครับคุณแม่ขอบคุณครับอ่านี่ครับเอา
จ้า
นี่ครับหมูนี่ละไปเลี้ยงไม่ค่อยเลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงง่ายกินง่ายกินได้คุณแนวหมูนี่บ่ได้เลือกอ่าเดี๋ยวมามึงฟังแค่นี้กันบัดนี้ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเถิดบัดนี้ บาดอันนี้คืองามกว่าหมูแท้เนี่ยราคาจังไหนเนาะครับพ่อเนี่ยหรือของผู้ใดเนาะ อ่าของพ่อเนาะราคาเท่าใดก็สิบสี่ติ อ่าราคาสิบสี่หนึ่งแสนสี่หมื่นนี่บ่ อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับเนาะคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้ครับโอ้หนึ่งแสนสี่หมื่นเพิ่นว่าปาดตัวใหญ่ตัวงามแท้ อันนี้ลูกตัวที่เท่าใดแล้วพ่อเนี่ย ลูกสามเนาะเป็นลูกของพ่อใดเนาะ ลูกของ พ่อตัวใดพ่อรู้จักบ่ ลูกของมดแดงได้จักเดือนแล้วเนี่ย อ๋อท้องสีไว้อีก ท้องสีไว้ได้หาเดือนกว่า เอาลูกมันได้ห้าเดือนกว่าอ่า แม่ผสมซีไว้ผสมได้โดนปานไหนแล้ว ยังไม่ได้ผ่านรอบเนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดผสมน้ำบ่ อ่ามีใบมีหลอดผสมน้ำเนาะนี่ครับเอาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทตัวสูงตัวใหญ่แห้งแม่เพิ่นนี่เป็นทางหูกระทบมาแน่จะน้อยเนาะก็สิมีติดหูมาแน่นิดนึงครับแต่ว่าเพิ่นก็โดดเด่นเรื่องโครงสร้างอยู่โครงสร้างใหญ่ตัวสูงใหญ่ครับแล้วก็แข้งขาถือว่ามาดีมาเต็มมายาวๆเนาะตัวนี้เอาพ่อเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ อ่าเบอร์ว่าจังไดแน่เนาะครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์สามตัว
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
ครับ
นะเอามาอีกรอบได้พ่อศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับ ครับ
หนึ่งเก้าสามสามเจ็ด
ครับ อ๋อครับผมอ่าราคาผมไปคือ
ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเนาะ อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับคือราคาที่มันเปิดเป็นห้องไว้เนาะราคาสามารถต่อรองได้เนาะพ่อเนาะอ่าราคาสามารถต่อรองได้นะครับเอาพี่น้องที่ที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อไหร่ครับตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับเนี่ย โอ้ โอ้เหยียบมาแล้วแอม เอา อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่แม่สาวบ่เนี่ย
เนี่ยคนกำลังต่ออยู่
อ๋อขอขอขอน้ำพุ่นเนาะ
เนี่ย เรียกมา
เอาให้คุณพ่อเอามึง
นี่นี่
ลองพามึงพาชมเนี่ยโอ้
นี่นี่
มึงสีแดงแล้วแล้วมึงสีขาวนำเนาะ
เออสีขาวครับ
วันนี้ราคาจากไหนเนี่ยพ่อบ่เนี่ย
อันนี้โตละ สามสิบห้าครับนี่
ตัวละสามหมื่นห้าอ่าสามหมื่นห้าพันบาทโอ้ใส่ใส่เดียวกันเลยตัวเนี่ย
เออเออ อืม แต่ว่าตัวนี้เราสิเอาสามสิบนี่
อ๋อตัวฝั่งซ้ายนี่สามสิบห้า
เออ เออสามสิบห้าโบติดโบครับผม
อ่าฝั่งซ้ายนี่เป็นแม่สาวอยู่เนาะ อ่าเป็นแม่สาวสีโบดที่ว่า
เออ เออโบติดโบ
อ่าแม่สาว สีโบดติดโบดว่าเนาะอันนี้ได้
หัวโลนธรรมชาติ
หัวโล้นธรรมชาติอ่าได้ประมาณจักเดือนแล้วเนี่ย
ครับผมเออ เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับ
ได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะ
เออ
อ่าห้องไว้สามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
อ่าสามหมื่นห้าพันบาทเนาะ
เออ
แม่นี่อยู่ที่สามหมื่นเตี้ย
ครับ
อ่าแม่นี่ห้องไว้คือสามหมื่นบาทอ่าสีเดียวกันเนาะ
เออ
สีเดียวกันทรงเดียวกันนะครับ
ต้นเดียวกัน
อ่าสีเดียวกันทรงเดียวกันเนาะ
ตัวนี้จอยตัวนั้นอ้วน
อ่าตัวไก่เอ้ากี่จอยราคาเลยถึง
เออ เออ
อ่าตัวฟังพูดมันอีกอ้วนราคาก็ได้สูงขึ้นมา
แมนครับ แมน
อ่าเอาเอามาจากตัวพ่อเนี่ย
หนึ่งโคมหนึ่งนี่โคมนี่โคมนี่
ครับคมนี่เนาะคมใหญ่ๆนี่บ่
นี่โคมนี่ไงนี่
เอาคมใหญ่ๆงามๆนี่ราคาหลายปานใดบ่เนี่ย
เจ็ดสิบเก้าครับอยาก
อ่าคมนี่ราคาอยากอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าอ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะได้ลูกตัวแม่เนาะ
ครับผม อ่าแม่ลูก ครับแม่
อ่าได้ลูกตัวแม่
ลูก
ลูกได้จักเดือนแล้วครับ
สีไว้ แดงลูกได้สามเดือนกว่านี่ครับ
ลูกได้สามเดือนกว่า ลูกของหยังก่อน
ครับผม สีไว้ครับผม
ลูกของซีไว้
ครับผม
อ่าซีไว้ได้ครับพ่อ
สีไว้ศูนย์เก้าหกนี่แหละครับ
อ่าซีไว้ศูนย์เก้าหกนี่เนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดนำบ่
ครับผม บ่ใบหลอดบ่บ่บ่มีครับ มันเป็นปีแล้วเลยเสีย
อ่า อ๋อใบมันเสียเนาะ
เดี๋ยวจะไปหาอีกเทีนึงกัน
อ่าเดี๋ยวจะไปหาอีกเทื่อนึงเนาะ
เออ เออ
นี่ครับเอาราคาอยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้าเนาะ
ครับผม
อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นก็ยังท้องว่างอยู่
ครับผมทองว่าง
อ่าแม่ยังท้องว่างอยู่
มันขึ้นแล้วล่ะครับเพราะท่านเอกผสม
อ่าคือแล้วแต่ยังไม่ได้ผสมเนาะเอาว่าเขามีเบอร์โทรบ่บ่เนี่ย
ครับผม นี่ครับศูนย์เก้าหนึ่ง
เบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
พอหน่อยครับ
อ่าพอหน่อยเนาะพ่ออ่าราคาสามารถต่อรองได้เนาะ
ครับผมได้ครับได้
อ่าราคาต่อรองได้อันแม่ลูกคมนี่อยู่ที่เจ็ดหมื่นเก้า
ครับผม
แล้วก็ตัวอยู่ ตัวน้อยเท่านี้อยู่ที่เจ็ดเอ้ยตัวที่สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นตัวนี้สามสิบห้า
อ่าตัวฟังซ้ายนี่สามสิบห้าอ่าดีครับเอาพี่น้องที่อยากจะได้นะครับเนาะไปเลี้ยงครับลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาเมื่อไหร่เนาะ อ่าคุณพ่อขอบคุณครับ
นี่เจ็ดสิบเก้า แม่นครับ
อ่าว่ามึงฟังทางคุณแม่น้ำแน่ราคาไหลไปไหนครับคุณแม่เนี่ย
แม่ของสามสิบสี่
ห้องสามสิบสี่อ่าอันนี้เพิ่นได้จักเดือนแล้วตรงเสีย ฮอดปีกว่าไปเนี่ย
สิปีปีสามสี่เดือนนี่ล่ะงัวสาวงัวสาว
อ่าประมาณปีกว่าๆเนาะอ่าปีกว่าๆถือว่าเป็นงัวสาวอยู่เพิ่นเอิ้นสีจังไดเนี่ย
เอิ้นสีนวลติ
สีนวลๆเนาะ
จ้ะ
อ่าเพิ่นเอิ้นสีนวลๆเนาะครับเนาะยังเป็นงัวแม่สาวอยู่สามหมื่นสี่พันบาทแล้วนะครับอ๋อนี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้งัวสีนวลๆสีออกขาวๆเนาะตัวนี้เขาเอามาจากตัวครับแม่เนี่ย
แมวนะมาตัวเดียว
เอามาตัวตัวนี้ตัวเดียวเนาะนี่ครับเอามาตัวนี้ตัวเดียวครับราคาอยู่ที่สามหมื่นสี่เนาะแม่เนาะอ่าสามหมื่นสี่พันบาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกเพิ่นห้องไว้เนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวไทยเฮาขนาดกลางๆเนาะครับเนาะเอาหมูนี่ล่ะไปเลี้ยงมันค่อยเลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงง่ายกินง่ายใหญ่ไว้เนาะหมูนี่อ่านี่เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณแม่เนี่ย
แม่บอกว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มา
บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเนาะเอาคุณแม่อยู่บ้านไหนกันน่ะ
บ้านน้องกรุง
บ้านน้องกรุง
บ้านน้องกรุงหนังเรียนน้ำโพเนี่ย
อ่าบ้านน้องกรุงอยู่หน้าโรงเรียนนาโพอ่านี่เนาะครับเนาะของของคุณแม่หยังเนาะเนี่ย
แม่นุชจ้ะ
อ่าของแม่นุชนะครับเนาะของแม่นุชนี่ครับพี่พี่น้องที่อยากจะได้ก็ลองไปสอบถามมึงตามรายละเอียดที่คุณแม่เพิ่นได้บอกไว้เนาะนี่ครับอยู่หน้าโรงเรียนนั่นก็แม่
โรงเรียนน้ำโพ
หน้าโรงเรียนนาโพ อ่าหน้าโรงเรียนนาโพเนาะแม่เนาะสามหมื่นสี่พันบาทเนาะอ่าสามหมื่นสี่อ่าคุณแม่ขอบคุณครับ นี่ครับสามหมื่นสี่พันบาทครับคือราคาที่มันบอกคนห้องไว้เนาะ อ่ามึง ฟังนี่เพิ่นก็กำลังต่อรองราคากันอยู่ตัวนี้ <laughs> อ่าครับพ่อสวัสดีครับเอามึงเด้อครับผมพ่อเอามาจากตัววะเนี่ย หรือว่ามามึงอ่ามามึงนะพ่อเนาะอ่าครับผมคุณพ่อขอบคุณครับ อ่า <laughs> ตัวจังสีราคาหลายปานใดเนาะครับคุณแม่เนี่ย
เอาอันนี้ ห้องหาสิบสองนึงดอกไว้ห้องแพงแม่กับลูกหาสิบสอง
ห้องเขาได้ก่อน ห้าสิบสอง
แมน
ห้าหมื่นสองเนาะอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วเนี่ย
อืม ลูกแรก
ตัวยืนอยู่นี่เป็นลูกตัวที่แรกเนาะ
แมน แมน
นี่ครับลูกอยู่นี่เป็นลูกตัวที่แรกพอนะห้าหมื่นสองพันบาทเพิ่นได้จักเดือนแล้วเนี่ย
ได้ประมาณสองเดือนเนี่ยล่ะ
ได้ประมาณสองเดือนอ่าได้สองเดือนเนาะโอ้ทับพอจังไดเนาะคือได้เป็นสีจังซี่เนี่ย
ถ้าพอบามัน
อ๋อทับพอบามันเนาะเอาคมตัวบ่ครับ
ก็บ่รู้ซื้อเพิ่นมาคือกัน
อ๋อทับพอบามันน่ะสิไปโคบตัวมาแล้วเนาะสีสันมึงครับทับสีแดงได้สีแดงตัวเนี่ย
นั่นเลยเด้อ
อ๋อฟังเล่ดีก็มี
แม่น
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตมึงตัวนี้ก่อนเนาะโคมนี่อยู่ที่ห้าหมื่นเท่าไหร่กับแม่
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสองนี่สามารถต่อรองได้เนาะ
แม่นแม่น
ห้าหมื่นสองพันบาทสามารถต่อรองได้เอาบัดนี้ชุดเล่ได้ไหมบัดเนี่ย
ชุดแรกนั่น
ขายจังไดบัดนี้ชุดเล่
อันตัวหนึ่ง ห้องสามสิบสามตัวหนึ่งสี่สิบเจ็ด
อ่าตัวฟังตัวฟังซ้าย ตัวฟังซ้ายนี่เท่าไหร่
สามสิบสาม
อ่าตัวฟังซ้ายนี่สามสิบสามเป็นแม่สาวอยู่เนาะ
แม่น
ตัวฟังขวานี่สี่สิบเจ็ด
แม่สาวคือกัน
อ่าเป็นแม่สาวกันนี่ครับอ่ามามึงงัวเล่นะครับเนาะพี่น้องที่อยากจะได้งัวชาโลเล่นะครับเนาะไปเลี้ยงไปขุนเนาะตัวนี้เป็นแม่สาวหมดทั้งสองตัว อ่าเอาเมืองไว้นี่สามสิบสามเด้ออ่านี่ครับอ๋อ โอ้นี่ครับสามสิบสามกับสี่สิบเจ็ดนะนี่ครับงัวชาโลเล่เป็นแม่สาวเบอร์ทั้งสองตัวเลย งัวชาโลเล่นี่ก็จะโดดเด่นเรื่องอ่ากล้ามเนื้อนะครับเนาะกินหน่อยแต่ว่ากล้ามเนื้อเพิ่นหลายเพิ่นนะว่าเป็นเป็นงัวนักกล้ามเนาะตัวนี้ สามสิบสามกับสี่สิบเจ็ดนั่นบ่แม่อ่าสามสิบสามกับสี่สิบเจ็ดแม่นี่ราคาอยู่ที่ห้าสิบเท่าไหร่ก็
สอง
ห้าสิบสองอ่าเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่
นี่
เบอร์ว่าจังไดแน่ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด
เก้าหกศูนย์หก
เก้าหกศูนย์หกอ่าราคาต่อรองได้คือตัวเนาะ
แม่น
อ่าราคาต่อรองได้คือตัวเนาะครับคุณแม่เนาะอ่าคุณแม่ขอบคุณครับอ่ามันหมานเนาะแม่เนาะอ่านี่ครับเอาพี่น้องที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาของมาได้เนาะอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนี่ครับหมูหันอ่าหรือว่าอยู่ที่บ้านนาโพนี่แหละนะครับเนาะเฮ้ยบ้านโนนสะอาดอ่าบ้านโนนสะอาดตำบลนาโพอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกันสองมื้อก็คือเปิดนัดกันวันจันทร์แล้วก็เปิดนัดกันวันศุกร์ของสัปดาห์ครับผมอ่าพี่น้องที่เขามาเมืองเขาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มนี่แหละกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ